จากที่เมื่อวานนะคะ เรายังทำไม่เสร็จเพราะว่า เราเลิกงานประมาณ 7:40 เอ๊ยไม่ใช่ค่ะ 5:47 นะคะเมื่อวานเพราะว่า ฝนแล้วก็ลมแรงมากค่ะลมแรงค่ะแต่ว่า ฝนไม่เท่าไรอะค่ะก็เลยต้องเลิกงานแบบ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเลิกสักประมาณใกล้ๆทุ่มอะค่ะแต่พอดีว่าฝนหรือว่าลมมาแรงก่อนก็เลยหยุด เมื่อวานเนี่ยเราปรับดินได้ประมาณ 40% นะคะเท่าที่น่าจะกะได้อะค่ะประมาณ 40% ทีนี้เราก็วันนี้เช้าเราเริ่มงาน 8 โมงเช้าเลยเนาะเรากะว่าวันนี้ขอให้เสร็จเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทั้งหมด 5 ไร่เนี่ยค่ะจริงๆการปรับด้วย GPS เนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งเนาะ แต่ว่าอาจจะมีความละเอียด ของความสูงความต่ำหน่อยอะค่ะก็เลยว่าอย่างแต๊กเองเนี่ยก็มานั่งดูนะคะชอบนั่งดูค่ะ เครื่องที่เป็นแปลกๆใหม่ๆที่เราอยากรู้ว่าทำไมถึงทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบนั่งดูแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เป็นนาตัวเองด้วยอะค่ะก็เลยต้องมานั่งดูด้วยอะค่ะนะคะ ก็คือคาดว่าวันนี้นะคะน่าจะเรียบร้อยนะคะน่าจะเสร็จแต่ว่าจะเวลาไหนอะค่ะ เดี๋ยวไปชมกันอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องก็จะ วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คนขับก็จะรู้ได้อะค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงจุดไหนที่ยังสูงอยู่นะคะเพราะว่าหน้าจอจะบอกว่า ตรงจุดไหนที่ยังสูงก็คือจะเป็นสีเหลืองนะคะสีเหลืองหรือสีแดงที่ยังสูงอยู่ หรือไม่ตรงไหนที่ยังต่ำอยู่ก็จะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินแต่ว่าณวันนี้ 40% ที่ผ่านมาของเมื่อวานนะคะที่ทำได้ 40% เนี่ย ก็เริ่มมีสีเขียวขึ้นมาเยอะแล้วค่ะแต่ว่าก็ ยังต้องทำให้ดูดีอะนะคะ จนกว่าจะสีเขียวจะ ส่วนใหญ่ให้เป็นสีเขียวเลยอะค่ะ นะคะก็ อาจจะต้อง ใช้เวลาขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เครื่องก็จะทำงานของเขาเองอะค่ะตรงไหนที่จุดสูงเราก็ขับไปตรงนู้นน่ะค่ะ เครื่องก็จะ ลากดินให้ตามที่เขา จับ ข้อมูลได้อะค่ะด้วยระบบ GPS นะคะ ก็น่าสนใจดีค่ะสำหรับเครื่องอันนี้นะคะ แต่ก็อาจจะเสียเวลาหน่อยในการที่เราต้องใช้ระยะเวลานานนะคะในการที่จะต้องขับไปเรื่อยๆแล้วก็ ค่าน้ำมันค่ะค่าน้ำมันทั้งน้ำมันไฮดรอลิก หรือว่าน้ำมันรถไถอะค่ะก็จะ ใช้เยอะค่ะใช้เยอะ ค่าใช้จ่ายก็จะ มีเยอะอะค่ะแต่ว่า คือถ้า เรามีผลผลิตออกมาที่ดีจากการที่เราปรับดินให้มันเสมอแบบเนี้ยค่ะ มันก็น่าจะคุ้มนะคะ เพราะว่าการปรับดิน1ครั้งก็ใช้ได้5ปีอะค่ะ ก็ปีนี้ก็ ยังไงก็ขอลองดูก่อนน่ะค่ะขอลงทุนดูก่อนน่ะค่ะแล้วเดี๋ยว มาดูผลผลิตกันทีนี้ แจ็คก็จะพยายามอัปเดตข้อมูลให้นะคะ คือเป็นการเริ่มต้นการทำนา ของซีซันนี้อะนะคะ ถึงระยะเวลาเริ่มแล้ว ตอนนี้ก็คือปรับดินแล้วนะคะ ส่วนหลังจากปรับดินเสร็จก็น่าจะหว่านปุ๋ย ตอนนี้จะมีปุ๋ย ขี้ไก่อยู่อะนะคะ มีอยู่ประมาณ 2 ตันมั้งคะ ประมาณ 38 ถุงอะค่ะ หลังจากนี้ก็จะเอามาหว่านในนานี้นะคะ คือขอลงทุนดูหน่อยค่ะ จริงๆใจอยากทำนาเปียกสลับแห้งนะคะ แต่ก็กำลังศึกษาไปด้วยอะค่ะ ในวิธีการจากพี่ๆใน YouTube ที่ แนะนำใน YouTube มานะคะ ก็เลยอยากจะลองทำดูอะค่ะ อาจจะ ได้หรือไม่ได้ก็ลองดูอีกทีนึงอะค่ะ ก็เรียนรู้ไปด้วยทำไปด้วยอะค่ะ ก็สนใจหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวเครื่องอันนี้นะคะ ก็ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ เผื่อว่าสนใจอยากจะปรับดินนะคะ เพราะว่าการปรับดินน่ะบางทีปรับด้วยรถแทรกเตอร์นะคะ รถไถเนี่ย บางทีเราก็ดูด้วยตาเปล่า ก็อาจจะ แบบ ปรับยากหน่อยอะ ก็คืออาจจะไม่เสมอ คืออาจจะไม่เสมอเท่าที่ควรนะคะ ก็เครื่องนี้ก็จะตอบโจทย์บ้างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็กำลังใช้อยู่อะนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ เดี๋ยวไว้มาชมความคืบหน้าของการทำนาจากนี้ไปอีกนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ